สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมค่ะ เมื่อคืนช่วงค่ำก่อนชาวไทยเข้านอน ตลาดหุ้นสหรัฐยิ่งเขียวสดใส แต่เช้านี้หลายคนตื่นขึ้นมาอาจต้องกระพริบตาทีๆ เมื่อเห็นราคาพลิกกลับจากบนลงล่างเฉย ดัชนีหลักปิดลบทั่วหน้า นำลงโดย NASDAQ ลบ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ แถมหลังตลาดปิด Netflix Kick Off ผลประกอบการหุ้นเทค รายได้และกำไรดีกว่าคาด แต่หุ้นสตรีมมิ่งยักษ์กลับดิ่งลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ After Hours ซ้ำเติมจาก ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาซื้อขายปกติ เพราะจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นน้อยกว่าคาด จำนวนผู้ขอสวัสดิการว่างงานครั้งแรกสูงกว่าคาดและเพิ่มขึ้น สาม สัปดาห์ติด ผลกระทบส่วนหนึ่งน่าจะมาจากโอมิครอนระบาด ดัชนีภาคการผลิตฟิลลี่เฟดดีกว่าคาด แต่องค์ประกอบเงินเฟ้อพุ่งแตะระดับสูงสุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เงาทะมึนของ Stagflation จึงทอดยาวเข้าปกคลุมตลาดการเงินอีกครั้งค่ะ five year five year forward inflation expectation ลบ สิบห้า basis point รวม สอง วันพุธพฤหัส ร่วงลงทั้งสิ้น ยี่สิบ basis point ปิดเมื่อคืน หนึ่งจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ความคาดหวังเงินเฟ้อระยะไกลปีที่ ห้าถึงสิบ ดังกล่าว ต่ำกว่าเป้าเงินเฟ้อเฟด สองเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ความคาดหวังระยะใกล้ five year break even กลับขยับขึ้น หนึ่ง basis point แรงกดดันทางการเมืองจากประธานาธิบดีคุณโจไบเดน ซึ่งแถลงเมื่อวันก่อน คล้ายเปิดไฟเขียวให้เฟดจัดการเงินเฟ้ออย่างจริงจัง สอดคล้องกับหลายเสียงเรียกร้องของนักวิเคราะห์ในตลาด บางก็ว่าอยากให้จบ คิว อี ทันที หรือขึ้นดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์สัปดาห์หน้ากันไปเลย อย่างไรก็ตามค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM ยังคงเชื่อว่าเฟดคงไม่อยากให้ความคาดหวังเงินเฟ้อตัวยาวร่วงลงต่อไป จากปัจจุบันซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว ผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี พุธหน้าจึงไม่ควรมีเซอร์ไพรส์ในทิศทางที่เข้มงวดกว่าเดิม โดยเฟดแค่ส่งสัญญาณให้สอดคล้องกับสิ่งที่ตลาดคาดการไว้อยู่แล้วก็พอ วันนี้สะสม เค ที ยู เอส ต่อไปเป็นไม้ที่สองค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหกจุดเก้าหก จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย แปดหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกและลบ แต่ยังถือว่าแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นสหรัฐที่อ่อนไหวต่อบอนด์ยิลด์น้อยกว่า ขณะที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคอื่นปรับตัวขึ้น ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยระหว่างวันเงินบาทแกว่งในกรอบกว้างเกือบ สามสิบ สตางค์ จากการซื้อขายในตลาดที่เป็นไปอย่างผันผวน เนื่องจากนักลงทุนตอบรับผลการประชุมสบคชุดใหญ่ ปลดล็อกให้สามารถรับนักท่องเที่ยวด้วยระบบ Test and Go อีกครั้งในเดือนหน้า ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ เนื่องจากนักลงทุนเข้าช้อนซื้อหุ้นที่ร่วงลงอย่างหนัก หลังดัชนีนิกิดิ่งลงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบ ห้า เดือนเมื่อวันพุธ นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ จ็ดร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าสาม จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดขยับลงเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่ดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในระหว่างวัน ขานรับธนาคารกลางจีนประกาศลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดี ประเภท หนึ่ง ปีและ ห้า ปี เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้าจุดศูนย์หก จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สามร้อย จุดในวันพฤหัส โดยตลาดถูกกดดันจากการที่นักลงทุนส่งคำสั่งขายเข้ามาในช่วงท้าย อันเนื่องมาจากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟด ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบห้าจุดสามเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดสาม จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดศูนย์สอง จุด ลบ หนึ่งจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพฤหัสโดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเดินทาง และสันทนาการที่นำตลาดปรับตัวขึ้นท่ามกลางการซื้อขายที่ผันผวน ขณะที่หุ้นกลุ่มรถยนต์ร่วงลงและนักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์เงินเฟ้อและผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่จุดหนึ่งหก จุด บวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบสองจุดสามสาม จุด บวก ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับกระแสคาดการณ์เกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนมีนาคม อย่างไรก็ดีค่ะ ดอลลาร์ถูกกดดันในระหว่างวันหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ซึ่งรวมถึงยอดขายบ้านมือสองร่วงลงอย่างหนักในเดือนธันวาคม ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบค่ะลงไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบหกดอลลาร์เก้าสิบเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งสวนทางกับการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ อย่างไรก็ดีค่ะ สัญญาณน้ำมันดิบขยับลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดทางการเมืองระหว่างสหรัฐและรัสเซียยังคงเป็นปัจจัยหนุนตลาด ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบแปดดอลลาร์สามสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลงในวันพฤหัสค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ อย่างไรก็ดีสัญญาณทองคำขยับลงเพียงเล็กน้อย เนื่องจากสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสหรัฐและรัสเซียยังคงเป็นแรงผลักดันให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมน้ำเดือนกุมภาพันธ์ลบ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสองดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ